สวัสดีครับนักเรียน มาพบกับคุณครูปองอีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังอยู่ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการจำแนกชนิดนะครับของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากความยาวของด้าน จากคลิปที่แล้วนะครับเราจะพิจารณาในเรื่องของขนาดของมุมแต่มาในคลิปนี้เราจะจำแนกโดยพิจารณาในเรื่องของความยาวของด้าน นักเรียนพอทราบไหมครับ ถ้าเราพิจารณาในเรื่องของความยาวของด้านเนี่ย มีสามเหลี่ยมด้วยกันกี่ชนิดลองบอกครูปองหน่อยเร็ว งั้นเรามาเฉลยกันนะครับชนิดแรกถ้าเราพิจารณาจากความยาวของด้านได้แก่ อะไรครับสามเหลี่ยมด้านเท่าครูปองมีตัวอย่างนะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าลักษณะของสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นแบบนี้ สามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่าจะมีด้านที่เท่ากันทุกด้านเราจึงเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าและเมื่อด้านเท่ากันทุกด้าน มันก็จะทำให้มุมทุกมุมเนี่ยมีขนาดเท่ากันไปด้วย นะครับ ตามนี้เลยซึ่งแต่ละมุมเนี่ย มีขนาดที่เขากำหนดไว้เลย นะถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าปุ๊บด้านทุกด้านเท่ากันแล้วมุมทุกมุมก็ยังเท่ากันที่60องศา นะครับทำไมถึงต้องเป็น60องศา เพราะว่า มุมภายในรูปสามเหลี่ยมเมื่อรวมกันแล้วจะต้องได้180องศาเมื่อเราหาร3มุม ก็ได้เท่าไหร่ครับ180หาร3ได้60องศา นะครับอันนี้เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ2รูปสามเหลี่ยมอะไรเอ่ยนักเรียน รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับลักษณะของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นแบบนี้หรือ แบบนี้นักเรียนพอจะสังเกตอะไรไหมครับของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ภาพนี้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับจะมีด้านที่เท่ากัน2ด้าน แบบนี้ และมีมุมที่เท่ากัน2มุม นะครับอันนี้จะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วน่าจะเป็นรูปที่มีลักษณะแบบนี้ มีด้านเท่ากัน2ด้านมีมุมเท่ากัน2มุม เราจึงเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับและอีกชนิดหนึ่งนะครับเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม ชนิดที่3รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าครับลักษณะของรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเป็นยังไงครับแต่ละด้านทำไมครับมีความยาวที่ไม่เท่ากันเลยชื่อก็บอกว่าด้านไม่เท่าด้าน1ด้าน2ด้าน3ไม่เท่ากันหรืออาจจะเป็นแบบนี้ ด้าน3ด้านไม่เท่ากันและจะทำให้มุมทั้ง3มุมทำไมครับ ไม่เท่ากันด้วย นี่คือคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยม อะไรเอ่ยด้านไม่เท่าเรามาสรุปกันดีกว่านักเรียนรูปสามเหลี่ยมนะครับถ้าเราจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากความยาวของด้านจะมีด้วยกัน3ชนิดนะครับชนิดแรกเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม อะไรเอ่ย1รูปสามเหลี่ยม ด้าน เท่า นะครับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าลักษณะสามเหลี่ยมด้านเท่าแบบนี้นะครับมีคุณสมบัติอะไรบ้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า1ด้านทุกด้าน ยาว เท่ากัน นะครับ มุมทุกมุม มุมทุก มุม มี ขนาด เท่ากัน ก็คือเท่าไหร่นักเรียน60องศาเมื่อมันบวกกัน60แล้วก็60จึงมีค่าเท่ากับ180องศาก็คือมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับอันนี้คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าต่อไปรูปสามเหลี่ยม อะไรเอ่ย รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 2สามเหลี่ยม หน้า จั่ว คุณสมบัติ มีด้าน เท่ากัน2ด้าน แล้วก็มี มุม เท่ากัน2มุม นะครับอันนี้คือคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วต่อไปรูปสามเหลี่ยม อะไรเอ่ย ด้านไม่เท่าครับ สามเหลี่ยม ด้าน ไม่เท่า นะครับสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าคุณสมบัติก็คือ1ด้านทั้ง3ด้านทั้ง3ด้าน ยาว ไม่เท่ากัน มุม ทั้ง3มุม มีขนาด อะไรครับ ไม่ เท่ากัน นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ การจำแนกชนิดรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณา จากความยาวของด้านแล้วก็คุณสมบัติแต่ละชนิดนะครับ เป็นไงบ้างนักเรียนครับได้ความรู้เพิ่มขึ้นไหม วันนี้ครูปองก็จะขอจบเพียงเท่านี้สำหรับการจำแนกชนิดรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากความยาวของด้าน นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามกันนะนักเรียนครับ วันนี้ครูปองไปก่อนสวัสดีครับ